โอ้โหนั่งรอ standby นั่นครับคือคุณยายน้อยครับที่ทุกคนจะต้องรู้จักเอาของไว้ในบ้านด้วยวันนี้มีของพิเศษมามอบให้เอ้ยดูหน้าดูหน้าดูหน้า แม่ว่าผมเอาอะไรให้ นั่นก็คือ
ฝากทุกคนกดไลค์หน่อยนะ กดแชร์ให้ด้วยจ้า กดแชร์ให้ด้วยจ้า
Surprise, motherfucker.
กลับมาพบกับผมนะครับ JokeSocial เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะมาต่อคลิปจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้พูดถึงเรื่องแม่นะครับ ว่าแม่ผมเนี่ยรู้ไหมว่าผมทำงานอะไรนะครับ แล้วก็ ลูกสะใภ้แม่ผมมาสวยแค่ไหน แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่แม่ผมอยากได้ครับ นั่นก็บอกว่าแกบอกว่าอยากได้ไม้ถูพื้นสีเขียวๆแล้วแม่รู้ไหมว่าลูกชายทำงานที่ไหน
ไม่รู้
ผมไม่รู้ อะไรวะ
ว่าทูทูเหรอทูทูกับทูตามมือเลย
ถูก trueshopping
ทูช้อปปิ้ง
trueshopping เคยดูไหมช่อง trueshopping ที่เขาขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อยากได้ผ้าถูบ้านนั้นถูบ้านกันเนาะ
ผ้าไหน
ไหนไอ้900กว่าได้สองอันสามอันน่ะนะไอ้เหี้ยมแล้วน้อยมันก็น่าอยากได้น้อยเนาะ
แล้ววันนี้ครับผมไปเอามาแล้วจากที่ทำงานของผมเองเดี๋ยวมาดู
<laughs>
มันก็คือนะครับ ไม้ถูพื้นนะครับ
ไหนไอ้900กว่าได้สองอันสามอันน่ะนะ
จุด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 เหมือนที่แม่อยากได้นะครับพอดีผมก็จะแวะไปหาแม่พอดีแล้วก็จะแวะไปเอาไปให้แม่ด้วยว่ามาดูครับว่าแม่ผมเขาจะรู้สึกยังไง <laughs> ตามผมไปดูแล้วกันนะครับมา มาตามมาตามมา <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกไปนะครับเอาของมาให้แม่เอาของมาให้แม่นะครับแต่ก็ไม่ไกลหรอกครับบ้านพี่ชายผมนะครับที่แม่ เขาอยู่นะครับไม่ไกลจากที่ผมอยู่สักเท่าไหร่ นะแล้ววันนี้ที่วันเป็นวันพิเศษด้วยแหละวันที่ผมเอาของมาให้แม่เนี่ยก็เป็นวันที่12 สิงหานั่นก็คือวันแม่ของปวงชนชาวไทย ไม่มีเพลงวันแม่ไหม เปิดให้หน่อย ใกล้ถึงแล้ว ดูสิพ่อแม่ผมเขาจะ ยังไงตื่นเต้นไหม แล้วเรียบร้อยดีโอ้โหนั่งรอ standby นั่นครับคือคุณยายน้อยครับที่ทุกคนจะต้องรู้จัก แป๊บหนึ่งแม่ เอาของไปไว้ในบ้านด้วย เอาของไว้ในบ้านด้วยวันนี้มีของพิเศษมามอบให้ คุณแม่นะครับอย่างเป็นทางการ แม่
เหรอ
เฮ้ย ดูหน้าดูหน้าดูหน้า แม่ว่าผมเอาอะไรให้ นั่นก็คือไม้ถูพื้นสีเขียวที่ท่านอยากได้ นี่เขาเอามาให้เห็นแม่อยากได้ใช่ไหมล่ะแม่พูดในคลิปวิดีโอของผมว่าแม่อยากได้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเป็นวันแม่ด้วยอันนี้ต้องมาให้แม่ ก็นะครับเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับแม่ยิ้มหน้าบานเลยครับได้ของแล้วก็อยากได้เงินด้วยนี่ดูซิดูซิสิ่งที่แม่ผมชอบอันดับหนึ่งเลยเงิน
ใช่พูดถูกต้องใช่พูดถูกต้อง
แน่นอนครับได้ของแล้วก็อยากได้เงินด้วยตามสเต็ปนะครับก็คลิปผมก็มีเท่านี้นะครับนี่แต่ก็อยากให้เปิดให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง น่าจะมีแถม
อันนี้มัน อันที่ไปซื้อตอนนั้นมันหนักปุ๊บ
ให้ นี่
โอ้ thank you
แต่ก็มีหัวให้นะครับแล้วก็มีหัวเปลี่ยนให้
โอ้
อีก2หัวอุ้ยมีหัวเปลี่ยนให้ถึง3หัวเลยครับคุณแม่โอ้โห
แก
แล้วนี่ก็จะเป็นไม้ถูพื้นนะครับก็ไปต่อประกอบเอาเองนะครับคุณแม่ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับในเว็บไซต์ trueshopping นะครับ
เออ
ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากให้ทุกคนครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แม่บอกให้คนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลูกนะ
พูดไม่เป็นเหรอ
ฝากทุกคนกดไลค์หน่อย
ฝากทุกคนกดไลค์หน่อยนะ
กดแชร์ให้ด้วย
กดแชร์ให้ด้วยจ้า
โอเคครับ
วางไว้นี่เหรอวางไว้ไหน
ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะครับสวัสดีครับผมและคุณยายน้อยลาไปก่อน เย้ เย้
Surprise, motherfucker.